ไปเรื่อยเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามค่ะนี่ก็คือเป็นพระพุทธรูปโบราณมีชื่อว่าอะไรคะหลวงตา
คือ หลวงพ่อหลวงปู่พระพืชเสียงท้าย
หลวงปู่พระปื๊ดเสียงทายนะคะอันนี้เป็นหลวงปู่พระปื๊ดนะคะใช้สำหรับการเสี่ยงทายนะคะนั่นเองนะคะก็คือก็จะมีผู้คนมาโดยส่วนมากแล้วจะมีสาเหตุอะไรในการให้มาเสี่ยงทายบ้างคะหลวงพ่อ
มีนั่นพวกเขาเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ช่วยเป็นอะไรนี้เขาอยากจะยกให้ขึ้นก็ให้เขาได้
อ๋อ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 
เขาให้ได้
โดยส่วนมากนั้นก็คือจะเป็นผู้นำชุมชนที่จะมาขอเสี่ยงทายว่าการสมัครของตัวเองครั้งนี้นะคะจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านไหมได้เป็นผู้ช่วยไหมหรือได้เป็นสสสจหรือได้เป็น
นั่น นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
ผู้นำชุมชนหรือไม่อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้ามาเสี่ยงทายนะคะกับ พระปื๊ดองค์นี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปนะคะโบราณแล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่อยู่คู่วัดปราสาทแก้วเนี่ยมา
นั่นนั่น
หลายร้อยปี แล้วก็เคยมีเหตุการณ์ในการถูกโจรกรรมใช่ไหมคะหลวงปู่
นั่น นั่นครับนั่น
เคยแบบถูก ขโมยไปนะคะเคยถูกขโมยไป กี่ครั้งคะหลวงปู่คะ
ตอนนั้นมีอยู่บอกว่าสองครั้ง
สองครั้งใช่ไหมคะส่วนมากจะเป็นใครคะที่ขโมยไป
นั่น โอ้จำไม่ได้ไม่มีรู้หรอกไม่รู้
อ๋อ ค่ะก็เลยว่าน่าจะ2 ถึง 3ครั้งในการที่ขโมยไปแล้วก็ตกลงก็เลยได้มาคืนนะคะได้มาคืนก็เลยได้มาเป็นร่มโพร่มไทรของวัดที่นี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นพระปื๊ดใช้สำหรับการเสี่ยงทายนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปโบราณนะคะปางนั่งสมาธิทำด้วยศิลาแลงเนาะทำด้วยหินเนาะหลวงปู่เนาะ
นั่นแหละ
ค่ะแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากว่าใครมาอธิษฐานอย่างไรก็คือสัมฤทธิ์ผลทุกอย่างเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็น พุทธปฏิมากรที่มีกฤดานุภาพนะคะวันนี้อาจารย์ยโสธราก็ได้มาถ่ายวิดีโอแล้วก็เพื่อเผยแผ่สู่สาธารณชนนะคะท่านใดมีความต้องการที่จะเข้ามาเสี่ยงทายนะคะก็สามารถมาที่วัดบ้านแร่นะคะอำเภอขวาวศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์
ไม่ ตำบล
ตำบลบ้านแร่นะคะแต่เป็นบ้านอะไรคะหลวงปู่
บ้านแร่ เป็นบ้านพระปืนเลยบ้านนี้
บ้านพระปื๊ดตำบลบ้านแร่
บ้านพระปืน ตำบลบ้านแร่อำเภอขวาว
อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะก็สามารถ
สุรินทร์ อยู่วัดปราสาทแก้ว เขาวัดปราสาทแก้วด้วย
ค่ะวัดปราสาทแก้วนะคะก็บอกว่ามาแล้วว่าหลวงปู่คะมาขอเสี่ยงทาย อธิษฐานจิตกับหลวงพ่อพระปื๊ดนะคะเดี๋ยวก็จะมีพระเดชพระคุณหลวงตานะคะหลวงปู่เนี่ยท่านก็จะหิ้วเอาออกมาแล้วให้พวกเราได้อธิษฐานจิตแล้วก็ ยกอธิษฐานจิตนั่นเองนะคะเพราะว่าซึ่ง ถ้าไม่มีแล้วท่านก็จะเอาไปเก็บไว้ในห้องเหมือนเดิมจะไม่ได้ตั้งเอาไว้นะคะอันนี้จึงถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งที่เราสามารถมาเสี่ยงทายโดยตรงได้นั่นเองนะคะท่านผู้ชม